สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งร่ำไห้เปิดใจเล่าที่มาใบ้เลขกรรชัยลองของให้เขียนเลขเด็ดวันที่ 17 มิถุนายน 64 แม่น้ำหนึ่งไอดอลใบ้หวยชื่อดังเปิดใจครั้งแรกในรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรมากความสามารถอย่างหนุ่มกรรชัยดำเนินรายการถึงกระแสดราม่าใบ้หวยและถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวโดยแม่น้ำหนึ่งเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ส่วนคำว่าแม่น้ำหนึ่งมาจากคนท้องตามภาษาอีสานก่อนหน้านี้จะฝันแม่นและฝันเห็นเลขโดยเฉพาะตอนท้องและมีคนมาขอเลขบ่อยคนจึงเรียกว่าแม่น้ำหนึ่งส่วนตัวเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่โดยก่อนหน้านี้ซื้อไม่ต่ำกว่า 100-500 ใบเป็นคนมีความฝันว่าสักวันจะรวยและถูกรางวัลที่หนึ่งเจอเลขอะไรซื้อหมดมีถูกหวยบ้างแต่ไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งจะถูกแค่รางวัลเลขท้ายและเลขหน้าส่วนที่มาเป็นคนดังเพราะจุดธูปและมีเลขออกมาโดยธูปจะนำมาจำนวนมากและเลือกหยิบออกมาซึ่งก็มีคนถูกหวยน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญและมีคนถูกหวยเท่านั้นซึ่งความจริงก็ไม่รู้ว่าจะออกเลขอะไรส่วนธูปสั่งมาจากโรงงานและมีพระอาจารย์ทำพิธีให้วันก่อนไปเหมาหวยและถูกเลขท้าย2ตัวโดยตนซื้อไม่ได้แต่ให้แฟนซื้อให้ตามความเชื่อก่อนหน้านี้มีถูกติดกันหลายงวดติดประมาณไม่เกิน10งวดซึ่งส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องพญานาคด้วยโดยวันหนึ่งได้บูชาจี้พญานาคและมาลองขอขณะไลฟ์สดว่าจะสร้างรูปปั้นให้ปู่ก่อนถูกหวยจริงๆตอนนั้นจุดได้เลข703และหวยออกแบบนั้นจริงซึ่งตัวเองไม่เคยซื้อหวยแต่จะบอกเลขคนอื่นด้วยการพูดหน้าไลฟ์ยืนยันไม่เคยมีเจ้ามือหวยสั่งคนมาตามและยืนยันไม่เคยซื้อหวยเองแต่จะบอกเลขคนอื่นเท่านั้นในเพจแม่น้ำหนึ่ง88โดยเลข 88 เป็นเลขมงคลส่วนตัวส่วนกรณีตำรวจเรียกไปรับทราบข้อหายอมรับกระทำความผิดจริงในการปักลิงก์ชวนเล่นพนันออนไลน์ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นที่บ้านในโคราชก็ไม่ได้มีของผิดกฎหมายอะไรตำรวจชุดจับกุมถูกหวยส่วนหนึ่งมาจากเลขทะเบียนและมีการถามกันเล่นๆเมื่อมีตำรวจมาถามตอนจับกุมว่าเลขอะไรดีจึงบอกไปเล่นๆว่าจับก็เลข7และตัวเองชื่อหนึ่งเลยบอกไปเลข17หรือ71กระทั่งมีเจ้าหน้าที่ถูกหวยซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลเจ้าหน้าที่สามารถซื้อหวยได้ไม่เกี่ยวกับการจับกุมส่วนตัวไม่ถือเป็นผู้วิเศษเป็นเพียงแม่ค้าธรรมดาสวดมนต์ยังเพี้ยนเลยตอนนี้ศีลยังถือไม่ได้ด้วยโดยก่อนหน้านี้เคยมีกลุ่มคนมาทำท่าทีเข้าทรงที่รูปปั้นปู่พญานาคจึงเดินทางไปเอาเรื่องเพราะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลก่อนทรงเจ้าจะออกทันทีอ้างว่ารู้ตัวจึงอธิบายว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลแม่น้ำหนึ่งเปิดใจทั้งน้ำตาต่อว่ายืนยันจะจุดธูปต่อไปเพราะคงจะให้ใครทุกคนมารักเราหมดไม่ได้เหมือนที่หนูโดนคนต่อว่าในตอนนี้ไม่อยากให้ใครมารักแต่อยากให้เข้าใจตอนนี้หนูโดนด่าไปถึงครอบครัวและลูกในช่วงท้ายรายการโหนกระแส พิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ขอให้แม่น้ำหนึ่งเขียนเลขเด็ดใส่กระดาษโดยแม่น้ำหนึ่งได้เขียนให้ก่อนหนุ่มกรรชัยจะขอเก็บเลขเด็ดไว้ก่อนและจะเปิดเผยในภายหลังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ